แอนโทเนียโพซิลรองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉลองที่ประเทศไทยของเรานะครับผมเทศกาลสงกรานต์ได้รับการรับรองจาก UNESCO ครับทุกคน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังครับ ล่าสุดนะครับผมก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมสำหรับวันสงกรานต์ของประเทศไทย หรือว่าเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับผมหลังจากได้รับการรับรองนะครับผมเป็นมรดกทางภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับโดยรับรองจาก UNESCO เลยทุกคนโดยวันนี้นะครับผมก็มีการเฉลิมฉลองอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากเทศกาลสงกรานต์ไทยของเราได้รับการรับรองจาก UNESCO นะครับผมทางรัฐบาลนะครับผมก็ได้ดึงสาวงามอย่างแอนโทเนียโพซิลนะครับรองนางงามจักรวาลประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมถูกแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในแปดซอฟต์พาวเวอร์ทุกคนของประเทศไทยนะครับโดยได้รับการแต่งตั้งเป็นนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนางมโหธรเทวี ซึ่งบอกเลยว่าสวยสดงดงามมากๆ วันนี้กับลุคเฉลิมฉลองของแอนโทเนียโพซิลนะครับถือเป็นฤกษ์งามยามดีของประเทศไทยของเราจริงๆนะครับผมชุดสวยมากนะครับผมโดยชุดเนี่ยมาจากภูษาลายอย่างเลย ดอกไม้ทัดหูที่สวยงามมากจากจามจุรีนะครับทุกคนบอกเลยนะครับผมว่าเป็นอะไรที่แบบเลิศมากๆนะครับผมที่แอนโทเนียของเราเนี่ยถูกได้รับเลือกเป็นหนึ่งในแปดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลยนะครับที่ชูความเป็นไทยแลนด์นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากหลังจากกลับมาจากเอลซัลวาดอร์ก็ปังปังปังขึ้นทุกวันไม่มีวันแผ่วจริงๆนะครับผมยังไงร่วมกันเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งพลังให้กับแอนโทเนียโพซิลของเรากันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เต่าด้วยนะ